สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ก็มาเรียนคณิตศาสตร์นะครับ ในวันศุกร์นะครับ ในวันศุกร์ที่ สิบสาม นะครับ มกราคมนะครับ ก็ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับ ก็ยังคงเป็นแบบทดสอบนะครับ ตามตัวชี้วัดนะครับ คราวนี้ชุดที่สองเนี่ย จะให้นักเรียนเติมคำตอบนะครับ จะไม่มีตัวเลือก หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้นะครับ ซึ่งก็นักเรียนจะไม่สามารถเดาได้นะครับ เพราะว่าโอกาสถูกจะจะแทบไม่มีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องคิดให้ดีนะครับ ตั้งใจคิดให้ดีนะครับ ทั้งหมดมี สิบ ข้อนะครับ หน้า หนึ่งร้อยหกสิบหก แล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ <coughs> อ่ามาดูข้อแรกกันเลยนะครับ ข้อแรกเนี่ยเป็นเรื่องของหอรมอกับคอรนอนะครับ ถ้าหอรมอของจำนวน สองจำนวนมีค่าเท่ากับ หก และคอรนอเนี่ยมีค่าเท่ากับ หกสิบ เมื่อจำนวนหนึ่งเป็น สามสิบ อีกจำนวนหนึ่งเป็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้วิธีคิดก็คือ ถ้านักเรียนยังคงจำได้นะครับ ถ้านักเรียนนำหอรมอกับคอรนอเนี่ยมาคูณกันนะครับ ผลลัพธ์จะได้เท่ากับจำนวน สองจำนวนคูณกันนะครับ เอาหอรมอกับคอรนอคูณกัน ผลลัพธ์จะเท่ากับนำจำนวน สองจำนวนมาคูณกันนะครับ อ่าในที่นี้นักเรียนเอาหอรมอกับคอรนอคูณกันนะครับ หก ศูนย์ได้ศูนย์ หก หก สามสิบหกนะครับ ได้ สามร้อยหกสิบ ทีนี้จำนวน สองจำนวนเนี่ยคือจำนวนหนึ่งเป็น สามสิบ อีกจำนวนหนึ่งจะเป็นเท่าไหร่ นั่นแปลว่า สามสิบ คูณอะไรจะได้เท่ากับ สามร้อยหกสิบ นะครับ สามสิบ คูณอะไรจะได้เท่ากับ สามร้อยหกสิบ ซึ่งวิธีคิดก็คือนำ สามสิบ มาหารด้วยนะครับ อ่านำ สามร้อยหกสิบ มาหารด้วย สามสิบ นะครับ ก็จะได้คำตอบนะครับ ข้อที่สองครับ a เท่ากับสองคูณสอง b เท่ากับสามคูณห้าคูณเจ็ด c เท่ากับอะไรนะครับ คอรนอของ a b c เท่ากับสองคูณสองคูณสามคูณห้าคูณเจ็ดนะครับ อันนี้เป็นการหาคอรนอโดยการแยกตัวประกอบนะครับ ซึ่งตัวประกอบที่แยกเนี่ยจะต้องเป็นจำนวนเฉพาะเท่านั้นนะครับ จะเห็นว่าเป็นจำนวนเฉพาะเท่านั้น เป็นสี่ไม่ได้นะครับ เป็นหกก็ไม่ได้นะครับ อ่า นะครับ ต้องเป็นตัวประกอบเฉพาะด้วยนะครับ ทีนี้โจทย์ถามว่า c เนี่ยเป็นจำนวนสองหลักที่น้อยที่สุด ให้เขียนค่าของ c ในรูปของการคูณของตัวประกอบเฉพาะ ก็คืออะไรคูณอะไรนั่นเองนะครับ ทีนี้จะเห็นว่ามันตัวเลขเนี่ยสอง สอง สาม ห้า เจ็ด ตัวเลขมีครบเลยนะครับ เพราะฉะนั้น สี่เนี่ยจะต้องเป็นสองนะครับ หรือเป็นสามหรือเป็นห้าหรือเป็นเจ็ดนะครับ จะต้องเป็นสี่ตัวนี้คูณกันนะครับอ่าถ้าเกิดเป็นอ่าสมมติคูณเป็นสองคูณสามได้ไหมครับ ปรากฏว่าหกเนี่ยมันไม่ใช่อะไรครับ มันไม่ได้นะครับ เพราะว่าเออมันต้องเป็นตัวประกอบเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าถ้าถ้าสมมุตินะครับสองกับสามก็จะได้เป็นสองคูณ ก็จะเอาตัวซ้ำนะครับ ตัวซ้ำสองคูณสองคูณสามนะครับสองคูณสามคูณสองคูณห้าคูณเจ็ดนะครับ มันก็จะได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่านะครับ มันไม่เป็นตัวประกอบเฉพาะนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเป็นสองคูณห้าล่ะสองคูณห้านะครับ ได้ไหม ก็ตัวนี้ซ้ำกันนะครับห้าก็ซ้ำก็ได้เป็นสองตัวที่ซ้ำนะครับ คูณห้าคูณสองคูณสามคูณเจ็ดนะครับอ่าก็จะได้คำตอบเหมือนกันนะครับสองคูณสองคูณสามคูณห้าคูณเจ็ดนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ใส่มาว่าตัวนี้คืออะไรคูณกันนะครับ อันนี้แทบจะแทบจะเฉลยอยู่แล้วนะครับ ลบซะหน่อยนะครับอ่าข้อที่สามนะครับสราวุธสร้างวงกลมขนาดเท่ากันสามวงอ่าเศษห้าส่วนแปดเศษสามส่วนสิบแล้วก็เศษสี่ส่วนห้าเรียงกันนะครับ จากน้อยไปมากได้อย่างไร จากน้อยไปมากสามตัวนี้นะครับ เรียงกันจากน้อยไปมากนะครับ วิธีคิดก็คือทำส่วนให้เท่ากันนะครับทำส่วนให้เท่ากันแล้วค่อยเรียงนะครับอ่าหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าเศษสี่ส่วนห้านี้มากกว่ามากกว่าครึ่งห้าส่วนแปดก็มากกว่าครึ่งนะครับ เศษสามส่วนสิบเนี่ยมันน้อยกว่าครึ่งนะครับ เวลาเรียงก็เศษสามส่วนสิบขึ้นก่อนทีนี้เศษสี่ส่วนห้ากับห้าส่วนแปดนะครับ วิธีการเปรียบเทียบอย่างง่ายเลยคือการคูณไขว้นะครับ ว่าอันไหนมันมากกว่ากันแปด สี่ สามสิบสอง ห้า ห้า ยี่สิบห้านะครับ เห็นไหมเราก็จะได้แล้วว่าอันไหนที่มากกว่ากันนะครับนักเรียนก็มาเรียงนะครับ ข้อที่สี่ตัวไม่ทราบค่ามีค่าเท่าไหร่ อันนี้นักเรียนก็ต้องหานะครับ วิธีคิดคิดยังไงเอ่ย ก็ทำให้เป็น มันเป็นจำนวนค้าอยู่ทำให้เป็นเศษเกินนะครับ เก้า สอง สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบสอง ส่วนเก้า หารด้วย สิบแปด คูณหนึ่งได้ สิบแปด บวกอีก สิบห้า เป็น สามสิบสาม ส่วน สิบแปด นะครับ ก็เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน ก็จะได้ ยี่สิบสอง ส่วนเก้า คูณ เปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับ กับเศษเป็นส่วนก็ได้ สิบแปด ส่วน สามสิบสาม นะครับ คราวนี้ก็ตัด ตัดง่ายๆเลยนะครับ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด นะครับ สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสอง สิบเอ็ด สาม สามสิบสาม นะครับ ก็จะได้ สองคูณสอง ได้ สี่ สี่ ส่วนสาม นะครับ บวกด้วย อ่ะ ทีนี้ อันนี้ตัดได้เลยนะครับ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก ก็จะได้ สองคูณสอง ได้ สี่ ส่วน เจ็ด นะครับ อ่า นักเรียนก็นำไปคิดในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ การบวกเศษส่วนนะครับ ทำ ทำอะไรครับ ต้องทำส่วนให้เท่ากันนะครับ เอา สามคูณเจ็ด นะครับ อ่า เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้ครูคิดให้นิดนึง นักเรียนก็ไปคิดต่อนะครับ ว่าได้คำตอบเท่าไหร่นะครับ ข้อที่ห้า สองหารด้วย a เท่ากับ ศูนย์จุดหกหนึ่ง ครับ a มีค่าเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็นะครับ นักเรียนถ้าลองนักเรียนลองคิดง่ายๆนะครับ สิบ หารด้วย a เท่ากับ ห้า นักเรียนจะหาคำตอบได้ก็คือนักเรียนเอา ห้า ไปหารกับ สิบ ได้ สอง นะครับ ห้า สอง ได้ สิบ เพราะฉะนั้น สิบ หาร สอง เท่ากับ ห้า วิธีคิดข้อนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ นักเรียนเอา สองจุดหนึ่งหนึ่งหก หารด้วย ศูนย์จุดหกหนึ่ง นักเรียนก็จะได้คำตอบนะครับ วิธีคิดนะครับ การเลื่อนจุดนะครับ ก็จะได้เป็น อ่า เลื่อนไปตรงนี้ ก็จะเป็น หกสิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ก็เลื่อนไป สอง จุด ก็ได้ สองหนึ่งหนึ่งจุดหก นะครับ แล้วนักเรียนก็หารกันนะครับ ลองหารดู ข้อ หก นะครับ b หารด้วย สามสิบห้า เท่ากับ หนึ่งจุดสองแปด นะครับ คล้ายๆกับข้อ ห้า เลยนะครับ b มีค่าเท่าไหร่ ทีนี้วิธีคิดข้อนี้นะครับ อ่ะ สมมุติ a หารด้วย สอง เท่ากับ ห้า ฉะนั้นวิธีคิดหา a แปลว่านักเรียนต้องเอา สอง กับ ห้า เนี่ยมาคูณกัน สองคูณห้า ได้ สิบ แปลว่า a เท่ากับ สิบ สิบ หาร สอง เท่ากับ ห้า ฉะนั้นวิธีคิดข้อนี้ก็คือนำ สามจุดห้า คูณด้วย หนึ่งจุดสองแปด นะครับ ข้อเจ็ดนะครับ ข้อเจ็ดก็บวกกันธรรมดานะครับ เสร็จแล้วทำหารก่อน แล้วค่อยมาคูณ แล้วสุดท้ายมันลบกันนะครับ อันนี้ก็ลองไปทำดูนะครับ อันนี้อย่าลืมเลื่อนจุดนะครับ มันเป็นหกสิบเจ็ด ส่วนอันนี้ก็เลื่อนมาหนึ่งตัวนะครับ ก็เป็น สองหนึ่งเจ็ดจุดศูนย์แปด นะครับ เลื่อนมาหนึ่งตำแหน่ง อันนี้ก็เป็นหกสิบเจ็ดนะครับ ข้อที่แปด ผู้ใหญ่ใจดีนำเงินจำนวนหนึ่งให้แจกให้เด็กสามกลุ่ม แต่ละกลุ่มเนี่ยมีเด็กสามสิบหกคน หกสิบคน แล้วก็ยี่สิบแปดคนนะครับ ต้องใช้เงินน้อยที่สุด อ่า เท่าไรจึงจะแจกแต่ละกลุ่มได้ลงตัวพอดี มีคำว่าน้อยที่สุดแปลว่านักเรียนต้องหาอะไรครับ คอรมอหรือ หอรมอหรือคอรนอครับ มีคำว่าน้อยก็ต้องเป็นคูณร่วมน้อยนะครับ อันนี้ให้หาคอรนอนะครับ ก็มาตั้งเลยนะครับ ตั้งหารเลยนะครับ สามจำนวน ลืมหรือยังเอ่ยตั้งหารนะครับ ทบทวนนักเรียนไป นักเรียนสามารถไปเปิดดูคลิปเก่าๆนะครับ หรือไปเปิดดูย้อนดูได้นะครับ สามสิบหก หกสิบ ยี่สิบแปด นะครับ เอาตัวอะไรมาหารดี เอาสองนะครับ จากนั้นก็หารต่อเรื่อยๆนะครับ อ่า พอได้ตรงนี้แล้วปุ๊บจะเห็นว่า มันหารได้ไม่ลงตัวทั้งสามจำนวน แต่ว่า คอรนอเนี่ยอย่างน้อยสองจำนวนนะครับ จะเห็นว่าเก้ากับสิบห้าเนี่ยสามารถนำสามมาหารได้นะครับ แต่ว่าเจ็ดเนี่ยหารไม่ได้ หารไม่ได้เราก็แค่ดึงลงมานะครับ อ่า เอาสามนะครับ สาม สาม เก้า สาม ห้า สิบห้า นะครับ ทีนี้เมื่อเหลือสามจำนวนปุ๊บ หารอย่างน้อยสองตัวได้ไหม ปรากฏว่าไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลยก็ต้องเป็นคูณเป็นรูปตัว L นะครับ ก็คือ คอรนอจะต้องคูณกันทั้งหมดเลยนะครับ สองคูณสองคูณสาม คูณสามคูณห้า แล้วก็คูณเจ็ดนะครับ ก็จะได้คำตอบ ข้อที่เก้า จำนวนใดมีค่ามากที่สุดนะครับ อ่า วิธีคิดก็คือนักเรียนสามารถใช้วิธีคูณไขว้แล้วก็ เทียบกับครึ่งได้นะครับ อ่า อันนี้น้อยกว่าครึ่ง อันนี้ก็น้อยกว่าครึ่ง เหลือสองตัวที่ มากกว่าครึ่งนะครับ อ่า นักเรียนสามารถเปรียบเทียบสองตัวนี้ ตัวไหนมากที่สุดก็ จะมีค่ามากที่สุดนะครับ เปรียบเทียบโดยการคูณไขว้นะครับ สิบห้าคูณแปด ได้เท่าไหร่ใส่ตรงนี้ แล้วก็ สิบสองคูณเก้า ได้เท่าไหร่ใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกันว่า ตัวไหนมากที่สุดนะครับ ข้อที่สิบนะครับ แผ่นกระดาษครึ่งวงกลม มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาวเจ็ดเซน มีความยาวรอบแผ่นกระดาษเท่าไหร่นะครับ อ่า เป็นรูปครึ่งวงกลม แน่นอนว่าข้อนี้เราจะต้องหาความยาวรอบรูปนะครับ แต่ว่าถ้านักเรียนจำได้เนี่ย ไอ้คำว่า ยี่สิบสองส่วนเจ็ด หมายถึงว่าถ้าอะไรครับ ความยาวรอบรูปนะครับ ความยาวรอบรูป ถ้าเป็น ยี่สิบสอง เนี่ย เส้นผ่านศูนย์กลางจะเท่ากับเจ็ดนะครับ ไอ้คำว่า ยี่สิบสองส่วนเจ็ด เนี่ย หมายถึงว่าถ้าเส้นผ่านศูนย์กลางยาวเจ็ด จะมีความยาวรอบรูปเท่ากับ ยี่สิบสอง เพราะฉะนั้นข้อนี้เส้นผ่านศูนย์กลางยาวเจ็ด ความยาวรอบรูปมันก็คือ ยี่สิบสอง นะครับ แต่ว่าไอ้ ยี่สิบสอง เนี่ย มันคือรอบรูปของวงกลมเลย แต่ถ้าครึ่งวงกลมก็คือจากตรงนี้มาตรงนี้นะครับ อ่า ส่วนเส้นสีแดงเนี่ยเราไม่นับนะครับ อันนี้ก็คือครึ่งหนึ่งของ ยี่สิบสอง ก็คือ สิบเอ็ด จะเห็นว่าไอ้ครึ่งวงกลมเนี้ยคือยาว สิบเอ็ด แล้ว ทีนี้โจทย์ถามความยาวรอบรูปของครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นเท่าไหร่ เราก็ต้องมารวมไอ้เส้นสีแดงอีกนะครับ เส้นสีแดงยาวเท่าไหร่อ่ะ ยาวเจ็ดนะครับ ก็บวกอีกเจ็ดก็ได้คำตอบแล้วนะครับ อ่า นักเรียนเติมคำตอบนะครับ คราวนี้ เติมคำตอบนะครับ นักเรียนทำใส่ในอะไรครับ ทำใส่ในแบบฝึกหัดนะครับ แล้วนำคำตอบที่นักเรียนได้นะครับ นำไปตรวจคำตอบเหมือนเดิมนะครับ ตรวจคำตอบเหมือนเดิม แต่คราวนี้ไม่มีตัวเลือกนะครับ นักเรียนต้องกรอกตัวเลข กรอกคำตอบลงไปใน ในการตรวจคำตอบนะครับ แตกต่างจากเดิมนิดนึงนะครับ สิบ ข้อนะครับ ข้อละ สอง คะแนนนะครับ ยี่สิบ คะแนนนะครับ ยี่สิบ คะแนน ก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อเกรดสี่แล้วก็เพื่อโอกาสในการได้เข้าเรียนโรงเรียนดีๆสำหรับนักเรียนบางคนนะครับ ที่ผู้พ่อแม่ผู้ปกครองอาจจะตั้งใจให้เข้าสอบเรียนต่อที่อื่นที่โรงเรียนดีๆ โรงเรียนดังๆนะครับ ก็นักเรียนจะต้องใช้ผลการเรียนแล้วก็เกรดเฉลี่ยที่ดีด้วยนะครับ ก็ถ้านักเรียนทำคะแนนได้ดีก็จะได้เกรดที่ดีนะครับ โอเค ยี่สิบ คะแนนนะครับ อย่าลืมตั้งใจทำให้ได้ดีที่สุดนะครับ โอเค แล้วพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ